วันนี้มาเนี่ยอันเอาแซนด์วิชเข้ามาอุ่นเนาะกับ Balmuda เครื่องตีแบบเอาไว้เป็น toaster อืม เข้าใจว่าทุกอย่างมันก็เป็นตามที่ฟังก์ชันเขากำหนดไว้ อย่างเช่นว่าตรงที่ก็จะมีเป็นขนมปังอีหนอเป็นพิซซ่า เป็นครัวซอง เป็นขนมปังยาวๆหรือว่าเขาจะตรงไปตีประเด็นที่ว่า เออ เอาสามร้อยห้าสิบฟาเรนไฮต์สี่ร้อยห้า สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบอีหนอแล้วตรงนี้ก็จะมีแก้วน้ำห้าซีซีหนึ่งอันเพื่อที่ว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราเอาน้ำใส่เข้าไปก่อน แล้วถึงจะเซตเครื่องว่าเราจะเอาแต่ใดแล้วตรงนี้นี่เป็นเวลาที่เราตั้งเอาไว้ก่อนอื่นเลยคือเราต้องเปิดปิดเราก็กดปุ่มอีเปิดปิดได้ แล้วเราก็ขึ้นดูว่าเอ๊ะกี่นาทีที่เราจะทำเราก็กลับไปดูบนฝาตรงนี้ ฝาตรงเนี้ยก็จะมีบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็น sandwich bread mode เนี่ย สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นาทีนี่เนาะแต่ถ้าเป็นแบบ sourdough bread หรือว่าเป็นอย่างตีแบบขนมปังแบบฝรั่งเศสอีก็ artisan bread mode ก็จะเป็น สามถึงสี่ นาที พิซซ่า mode ก็จะเป็น สามถึงห้า นาที พิซซ่าเบเกิลแล้วก็ toast with topping ก็อย่างเช่นที่รีวิวตอนนี้ก็คือเนี่ย toasting เป็นแบบที่มันมีอันเป็นขนมญี่ปุ่นน่ะ อันนี้ก็ได้ยินเสียงเนาะมันก็ใกล้เสร็จละ แล้วก็อันดับสามคือ pastry mode ก็เป็นพวกแบบเป็นโรลเป็นโคซองอะไรอย่างเงี้ย และหลังจากนั้นก็จะเป็น oven mode ก็คือว่าอบเลย แต่มันจะได้แค่สามขนาดสามความร้อนก็คือว่า สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบฟาเรนไฮต์มันก็ แล้วพอมันเสร็จมันก็ดังตริงตริงอีเนี่ยเขาก็เปิดมาพอแล้วว่ะนี่ อันนี้ก็รู้สึกว่าอืมถ้ากินไปมันก็ดังควาบควาบควาบอีกก็แต่รู้สึกว่าข้อดีมันก็มีหลายอย่างแบบกระทัดรัด แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดีไซน์ดี คือว่า รีวิวเอาตรงมาห้องอะไรอย่างอะ instruction คู่มือการใช้ใจง่าย ง่ายๆเหมือนเฮามีเฮาเฮามี iPhone นะเฮาบ่ต้องไปอ่านคู่มือหลายมันมีรูปประกอบก็ตามหั้นเลยอีแน่ แต่ว่าถ้าข้อเสียข้อเสียก็คือว่า บางอย่างเราอยากจะอบมันอันใหญ่กว่านี้อ่ะอย่างพิซซ่าบางทีมันใหญ่กว่านี้อย่างมันบ่ได้อบเป็นเป็นชิ้นชิ้นอีกก็เขาก็อยากให้เตือเดียวเพราะถ้าสมมติอยู่กันสองคนมันต้องมีสองชิ้นอย่าง แล้วก็ข้อที่สาม ข้อที่สามคือว่าการทำความสะอาดยากมากเพราะว่าแผงตรงนี้เอาออกได้ แต่ข้างในอ่ะ ข้างในอ่ะตีแบบ เอาแซนด์วิชออกก่อนเนาะเพื่อว่ามันจะ ขวางเฮาไอเนี่ย ตรงเนี้ยที่เป็นพวกแบบไฟ ไฟที่แบบเป็นเป็นไพ่เป็นห้องอย่างหรอ ต้องเอาออกก่อน เอาออกก่อน มันก็ห้อนมาเนาะเอามือจกเข้าไปเนาะ ออกมาก่อนโอ้แต่กำก็ได้หูซึกถึงความที่แบบคุบกิ๊บคุบกิ๊บแล้วเนอะควบควบอีเนี่ยเนี่ย ตรงเข้าไปตรงเนี้ยยากมาก เวลาเราทำความสะอาดเนี่ย นี่ขนาดไม่เป็นแบบประเภทที่โอต้องเจ็ดต้องใจเนาะมันก็เป็นห้อยที่มันดีเอามือเข้าไปประถึงเอีย นี่ก็คือจบการรีวิวเนาะ Balmuda แต่ยังได้ก็ทุกใจเหลือ ดีไซน์ดี เก๋ติมีแก้วน้ำก็ขอฝากไว้แต่ว่าบัดนี้ย่าแก้วน้ำหาย เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเขาจะขายเป็นอะไรอย่างเดียวก็หรือบ่อั้นก็ต้องเอา แก้วน้ำตุ๊กตามาใจ แต่ต้องดูด้วยนะว่ามันต้องมีห้าซีซีเพื่อที่เฮาอ่ะ จะได้เอาไปใส่ก่อนตรงนี้ บัดใส่แล้วรู้สึกแห้งเหือด แต่ถ้าใส่ไปแล้วเวลากินเข้าไปอ่ะรู้สึกว่าตังใน ขนมปังมันแบบนุ่ม ตังนอกมันกรอบอย่า โอเค แล้วก็มีคำถามอะไรอย่างก็ อันถามเลยนะเจ้าแล้วก็จะไปตอบให้จะได้สวัสดีเจ้า